นี่คำต่อไปกถาวัตถุกาล กาละ กาละแห่งกถาวัตถุ เวลาที่เอามาใช้ในการพูดจาก็มีเรื่อง อดีต อนาคต และปัจจุบัน งั้นเราไม่อาจจะกล่าว เรื่องอะไรให้มันพ้นออกไปจากเรื่องอดีตอนาคตปัจจุบันไม่ได้ ทีนี้มันมีข้อที่ต้องระวังว่ามันก็ต้องไม่พูดเพ้อเจ้อ ให้มันผิดไป เป็นคำพูดที่ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิหรืออะไรทำนองนี้ ถ้าพูดเรื่องอดีต ก็ต้องให้เป็นประโยชน์แก่ความดับทุกข์ถ้าพูดเรื่อง อนาคตก็ต้องมันเป็นประโยชน์แก่เรื่องการดับทุกข์ ถ้าพูดเรื่องเฉพาะหน้าปัจจุบันก็มันเป็นประโยชน์แก่การดับทุกข์ แม้ว่าจะมีพระพุทธภาษิตที่อื่น ตรัสไว้ ให้สนใจแต่เรื่องเฉพาะหน้าคือปัจจุบัน อย่าไปกังวลถึงอดีตอย่าไปหวังชะเง้อหาอนาคตนั่นมันเป็นความหมายอย่างอื่น คือไปนึกถึงอดีตเพื่อเศร้า ไปนึกถึงอนาคตเพื่อทะเยอทะยานอย่างนี้ไม่ถูก มาจัดการกับเรื่องปัจจุบันให้ถูกต้องนั่นแหละดี แล้วก็มีคนเป็นอันมากที่มักจะทำแต่อย่างนั้นคือพูดเรื่องอดีตไม่มีประโยชน์ เช่นพูดในทางให้เกิดความรู้สึกยึดถือตัวตนตัวกูเคยมีแล้วในอดีตอย่างนี้เป็นต้นมันก็ส่งเสริมให้ความยึดมั่นถือมั่น ถ้าจะปรารภอดีตก็เป็นเรื่องของสติสัมปชัญญะ ที่ ระลึกออกมาเพื่อ เป็นเครื่องประกอบ อย่าให้กระทำผิดในปัจจุบัน ถ้าจะคิดเผื่อไปในอนาคตบ้างก็เพื่ออย่าให้มันทำผิดขึ้นใน เรื่องใดๆนั่นเราจะไม่มองดูอดีตอนาคตเลยนั่นทำไม่ได้ ถ้าจะมองดูกันก็ให้มันเป็นประโยชน์ แก่หน้าที่ การงาน แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของปัจจุบัน ความสำคัญที่สุดมันอยู่ที่การกระทำลงไปในปัจจุบัน มันมีความถูกต้อง โดยมีอดีตเนี่ยมันเป็นครู โดยมีอนาคตเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง นี่เรียกว่า เวลา ที่เป็นไปในการพูดจา ของมนุษย์เรา นี่คำต่อไป กถิกาจารย์ กอไก่ทอถุงสระอีกอ ไก่สระอาจอจานสระอารอเรือยอยักษ์การันกถิกาจารย์อาจารย์ผู้กล่าวซึ่งคาถา อาจารย์ผู้ทำกระทำซึ่งคาถา ตามธรรมดาคำว่าอาจารย์นั้นแปลว่าผู้ฝึกมารยาทให้แก่ศิษย์ แต่ในบัดนี้เรามา เรียกว่ากถิกาจารย์อาจารย์ผู้กล่าวซึ่งถ้อยคำ ที่เขาต้องเป็นอาจารย์ที่กล่าว คาถา ถ้ากล่าวคาถาต้องเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ พระพุทธเจ้าท่านระบุอาจารย์ที่ กล่าวที่สอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั่น ว่าเป็นผู้กล่าว ที่แท้จริง แล้วก็ผู้กล่าวธรรมะที่แท้จริง เพราะว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นเรื่องการดับทุกข์โดยละเอียด แต่ในที่นี้เล็งถึงการพูดจา เป็นส่วนใหญ่ถ้าจะพูดจากันให้จริงจังถึงที่สุดก็ต้องพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาท ธรรมกถึกที่แท้จริงคือธรรมกถึกผู้กล่าวเรื่องปฏิจจสมุปบาท นอกนั้นเป็นธรรมกถึกที่ไม่จริงไม่ถึงขนาดกระทั่งเป็นธรรมกถึกเก้ก็ได้ ถ้ากล่าวเรื่องปฏิจจสมุปบาทโดยถูกต้องก็เรียกว่าเป็นธรรมกถึกแท้ และเป็นธรรมเป็นกติกาจารย์แท้ เวลานี้ มักจะมีกติกาจารย์เฟ้อ นอกแบบ ที่อาตมาพูดมากๆนี่ก็อาจจะเป็นกติกาจารย์เฟ้อก็ได้ ส่วนไหนเฟ้อก็อย่าเอามันก็แล้วกัน จะต้อง รู้จัก สังเกตเอาส่วนที่เป็นประโยชน์ ได้แล้วก็ใช้ได้ ถ้าเป็นประโยชน์ก็เรียกว่าไม่เฟ้อ ถ้าไม่เป็นประโยชน์คือเกินจำเป็นอย่างนี้เราก็เรียกว่าเฟ้อ ที่เดี๋ยวนี้กติกาจารย์มันมาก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 ขึ้นเพราะว่าคน ชอบพูดมากขึ้น หรือการพูดนี่ก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่งด้วย แม้ไม่เป็นอาชีพ เขาก็ยังชอบพูดเพราะมันสนุกดี นี่เป็นเหตุให้มี กติกาจารย์ที่มันเฟ้อ เต็มไปหมด ก็ลำบากแก่ผู้ฟัง พวกอาจารย์เหล่านี้แหละจะทำยุ่งจะทำให้สับสนวนเวียน อยู่แต่ใน คำพูดที่ผิดแปลกแตกต่างกัน แล้วมันสนุกสนานมันไพเราะ ถ้าเป็นเรื่องแท้จริงของธรรมะแล้วมันไม่ค่อยจะสนุกสนาน แต่ถ้ามันเป็นเรื่องเปลือกเรื่องกระพี้ แล้วมันก็สนุกสนาน อย่างที่พระพุทธเจ้าเองท่านก็ตรัสว่าไอ้ถ้อยคำที่ตถาคตกล่าวเรื่องสุญญตาอันลึกซึ้ง เป็นไปเพื่อโลกุตระนั่นแหละ มันเป็นเรื่อง ที่แท้หรือว่าควรจะสนใจ แต่ก็จะมีสมัยหนึ่ง ซึ่งคนทั้งหลายไปสนใจ สาวกภาษิต ที่สาวกทั้งหลายกล่าว ที่สละสลวยด้วยอักขระสละสลวยด้วยพยัญชนะคือมันน่าอ่านสนุกสนานเพลิดเพลิน จนเนื้อหาสาระไม่มี เป็นของใหม่เกิดขึ้น ดึงคนให้สนใจจนไม่มีใครสนใจของเดิมของแท้ท่านตรัสว่าอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ก็มีหนังสือที่จะเรียกว่าหนังสือธรรมะ แต่มันเต็มไปด้วยความสละสลวย ยั่วยวนทางตัวพยัญชนะอักขระคือเนื้อเรื่องเนื้อหา จนเป็นเรื่องส่งเสริมกิเลสไปโดยไม่ทันรู้ตัว สาระทางธรรมะมีน้อย แต่แล้วหนังสือธรรมะชนิดนี้คนชอบอ่านกันมากที่สุดในเวลานี้ ไอ้หนังสือธรรมะที่ตรงไปตรงมาแท้จริงมันก็มีลักษณะเป็นเหมือนกับยาขม ไม่มีใครจะอยากแตะต้อง แล้วก็ดูให้ดีว่า มันจะเป็นอย่างไร ไอ้คนที่ชอบกินยาหวานนั่นจะ มีผลอย่างไร